โคแนนคืนต่อสัปดาห์ สิบเอ็ดส่วนสิบ องศา ที บี เอส แปะเชี่ยอะไรวะเนี่ย
สวัสดีครับพบกับผมโคแนนโอไบรอันกับอีกตอนของ
เออแดกเกมเมอร์
และเป็นที่รู้ๆกันอยู่ว่าผมเล่นเกมไม่เก่งผมไม่ชอบเล่นเกมแต่ไม่รู้ว่าทำไมแต่ที่แปลกไปกว่าเดิมก็คือมีไอ้โกรธคนหนึ่งเอาคลิปคนอื่นเข้ามาพากย์โดยไม่ปรึกษาคนอื่นเขาซักคำและแน่นอนว่าเขาพากย์ได้เออแดก
และเกมวันนี้ Halo สี่ มหาปลัยคนเกาะเหล็ก ซึ่งนั่นเพราะว่าผมถูกลักพาตัวมา แล้วผมก็ไม่รู้ว่าทำไมผมต้องมาเล่น Halo สี่ แล้วผมไม่รู้ว่าผมอยู่ที่นี่ได้ยังไง ไม่รู้ว่าเกมนี้มันมีอะไรน่าสนใจ ซึ่งแน่นอนผมไม่ได้รู้หาเหวอะไรกับเกมนี้เลย แต่เผอิญว่าเรามีตัวช่วย นี่เพื่อนผมเองครับอลันแบร์ สวัสดีครับ เขาเป็นคู่หูที่ดี หวังว่าคุณคงจะเป็นคนที่ดีหลายๆเท่า เด้าหลายๆที ไหนลองเล่าเรื่องเกี่ยวกับ Halo ตั้งแต่โคตรเหง้าตระกูลมันมาให้สั้นๆกระชับสิ อ่า Halo จากมันเริ่มมาจากพวก Covenant เกิดจากการรวมตัวของมนุษย์ต่างดาวหลายๆสายพันธุ์พยายามที่จะเอ่อทำลายล้างเผ่าพันธุ์มนุษย์โดยเปิดฉากโจมตีที่ดาวรอสซึ่งเป็นศูนย์พัฒนาทางทหารของมนุษย์ อยู่ในระบบดาวอีฟอย
กูบอกว่าสั้นๆคนเก่าไม่
เอ่ออิริเดนีจากการจู่โจมแล้วเก่งอย่างกับเมียที่บ้านเลยอ่ะบนต่อไปอ่าหลังจากที่ยานแม่ของ Master Chief ตกลงไปที่ Halo Ring ทำให้ต้องส่งทีมวิศวกรเข้าไปซ่อมแต่เผอิญว่าในนั้นพวกเอเลี่ยนได้ปลดปล่อยปรสิตต่างดาว ซึ่งชื่อว่าเออ
ทำไมนานจังวะ
The Flood นะครับเออก็ในเรื่องมันยาวนี่ครับผมก็กำลังพยายาม
พิจารณาเรื่องที่จะย่อแล้วมึงแล้วสรุปข้อความสำคัญนะมึงทำเป็นไหม
พูดให้มันสั้นที่สุดตั้งแต่ภาคหนึ่งยันยันภาคสี่เลยซึ่งกว่าจะเล่าจบก็เล่นเป็นวัน
ผิดถนัดเลยมีนักเรียนคนหนึ่งชื่อแครกเขาสามารถจดบันทึกของอาจารย์ได้ด้วยการเขียนแค่บรรทัดเดียวทั้งๆที่อาจารย์เขียนได้เต็ม
มึงควรจะแบบอย่างเขานะ เออสรุปง่ายๆแล้วก็คือเอเลี่ยน Covenant ยกพวกตีกับมนุษย์แล้วมนุษย์โลกก็สร้างยอดมนุษย์ขึ้นมาสู้กับเอเลี่ยนแล้วเอเลี่ยนก็ชนะบางทีแล้วก็จบภาคสามก็ต่อไปภาคสี่ สี่ปีผ่านไปก็เจอกับเอเลี่ยนฝั่งใหม่ชื่อว่าไดแท็กแล้วจากนั้นก็เป็นเนื้อเรื่องขอ้งภาคนี้ใช้เวลาไปตั้งสี่นาทีในย้ายเรื่องราวทั้งหมดคุณทำผมเสียเวลาช่างแม่งไปเล่นเกมเลยดีกว่าเออคุณสามารถเลือกระดับที่จะเลือกเล่นได้นะครับอ่าแหลมเลยมัน
โอ ยมึงนั่นแหละครับ อืม ต้องอย่างนี้สิ
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
This never used to happen.
พวกเขาเอาเด็กอายุแค่เนี้ยมาใส่ชุดเกราะที่ใหญ่กว่าตัวเขาหลายๆเท่าซื้อชุดม หก มาใส่ให้เด็กป หก แม่งโคตรทรมาน
คงจะเคืองหน้านี่คือยานของ
ดูนะ
ยู เอ็น เอส ซี ที่พังไปจากภาคสามนะ ครับ Master Chief เขาหลับอยู่ในนั้นมานานกว่า
I'm just floating out in space and I'm asleep. You're asleep.
สี่ ปีแล้วครับ หลับไปตั้ง สี่ ปีในยานเน่าๆเนี่ยนะกูว่า Master Chief ต้องเน่าแน่ๆ มีอะไรบางอย่าง ใครเนี่ยอ๋อเธอเป็น เอ ไอ สมองกลชื่อคัวทาน่าครับ
อ๋อ
Seems like old times.
โดยเธอจะอยู่ในท้ายหมวกของ Master Chief เขานะครับ เธอขึ้นไปบนตัวผมอ่ะ อย่าทำเขา เธอกำลังทำผมเจียวหมุน
โถคิดไปได้
ผมต้องปั้มเธอให้ได้ เธอกำลังกระตุ้นให้คุณตื่นขึ้นมานะครับ
เธอกำลังกระตุ้นอารมณ์ของผมดูดิ
I thought you'd never ask.
ลุยเลย เธออยู่ท้ายหมวกของ Master Chief ครับ เธอจะคอยสนับสนุนข้อมูลต่างๆให้คุณ
จริงเหรอ
นี่เล่นขี่คอกันไปรบเลยทีเดียว ยังกับผัวเมียไปฮันนีมูน เอาละครับ เดินไปข้างหน้าเลยครับ เดินตรงไปที่ลูกศรชี้ไปนะครับ ดูตรงเรดาร์ครับ
กดเดินยังไงอะ
หนูกำลังไป มันมืดจังเลย เขากลัวความมืด กดปุ่ม อาร์ สอง ครับรัวๆเลยครับรัวๆจะได้ฆ่ามันหมด
ไปไกลๆละไอ้เบือก
อ่าเอาละครับหลังจากที่เราออกมาจากยานของ ยู เอ็น เอส ซี ได้แล้ว
กูละเบื่อชีวิตพังจนกูจะง่วงนอนแล้วเนี่ย
เราก็จะมาอยู่ที่ดาวดวงใหม่นะครับ ซึ่งศัตรูที่นี่จะมีความหลากหลายมากกว่าภาคเก่า หัวหน้าใหญ่ของมันชื่อไดแท็กนะครับ
มีที่ไหนให้กูหลับต่อได้บ้างเนี่ยพระเอกของกูหลับไปตั้งสี่ปีตื่นมาไม่เคยเจออะไรดีๆเมียก็ไม่มีแถมมาเจอหนังนางเอก เอ วี มาสั่งโน่นนี่นั่นต้องมาเป็นความหวังของคนทั้งโลกต้องมาสู้กับเอเลี่ยนเขาจะเป็นอุลตร้าแมน
ด้วยระบบ co-op ของเกมนี้ทำให้เราสามารถเล่นด้วยกันได้นะครับ
ผมกำลังออกไปแตะขอบฟ้า
จะรับบทเป็นเออสปาร์ตันอีกนายหนึ่งมาช่วย Master Chief กำจัดเหล่าร้าย
แงนมองฟ้ายังนึกถึงวันเก่าอะไรเนี่ยรถไถเหรอ
กด X ครับจะได้ปีนขึ้นไป
ได้เวลาไปละ แล้วผมจะขับไปไหนวะเนี่ย รู้อะไรไหม นี่เป็นรถถังสมัยใหม่ล่าสุด มันมีกล้องลอยตัวได้ ที่ติดตูดรถถังทำให้ผมสามารถเห็นมุมมองแบบนี้ได้ แม่งโคตรล้ำหน้าเลยสัตว์ นี่เป็นรถถังสมัยใหม่ แค่คันเดียวสามารถถล่มไปได้ทั้งเมือง
อ่าโทษทีครับเสียงเปลี่ยนพอดีเป็นหวัดไหนบอกมาดาวดวงใหม่แล้วจะเจอคู่ต่อสู้ใหม่ไง
ตูม
ไอ้นี่มันเห็นตั้งแต่ภาคหนึ่งแล้วเกียรติคิดอาวุธใหม่หรือไงวะ
ตูมเป็นไงล่ะเทพ
เฮ้ยอย่างกับแลมโบ้แม่งโมชิบหาย ความจริงรถถังมันก็ไม่ได้เทพนะแต่คนขับมันเทพเวลาที่ผมยิงมันตายก็สนุกอยู่นะมันเหมือนกับผมเป็นไอ้มดแดงแล้วไปกระทืบสัตว์ประหลาดโหดูรถถังเละขนาดนี้กูว่าเข็นลงน้ำไปเป็นซากปะการังได้แล้วไฟลุกมันยังไม่ระเบิดเลยมันเป็นเกมหลอกเด็กและก็หลอกผู้ใหญ่ที่สมองเด็กอย่างผมด้วยไหนขอฉากวิตฐานหน่อยสิหลังจากที่ Master Chief เข้าไปที่วิหาร Halo แล้วเพื่ออัปเกรดตัวเองแล้วก็จะใช่ถูกต้องครับ
นี่เซ็กซี่สุดแล้วเหรอเนี่ย วิตฐานหนึ่งเลย
ใช่แล้ว
ว้าว
ว้าวว้าวว้าวหนูอยากได้ตังค์เท่าไหร่ป๋าจะเบิกให้หมดตู้ เอ ที เอ็ม เลย
Come on, Chief. Take a girl for a ride.
ปั๊มเลยข่มขืน
มอมยา
ชุดอะไรก็เอา
<laughs> นี่คือเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของ ยู เอ็น เอส ซี นะครับผมสามารถคุยกับไอ้เบื้อพวกนี้ได้ใช่ไหมเออใช่ครับได้ครับได้อยู่แล้ว
เขา
เขาเป็นคนที่เก่งที่สุดในจักรวาลเลยนะ
เออทั้งใหญ่ทั้งยาวขนาดนี้ก็ต้องเก่งอยู่แล้วล่ะ
อ่า หน้าตาใส่หน้ากากขนาดนี้ท่าทางจะดูซื่อบื้อ อย่าไปว่าเขาเดี๋ยวโดนเตะหรอกไอ้ชาด
พวกเขามีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีนะเนี่ย
กลัวที่ไหนเยาแน่จริงมึงถอดกางเกงมาวัดกับกูดิ
เฮ้ยอย่าไปว่าเขาผมไม่เล็กนะครับ
ทำไงผมถึงคุยกับเขาได้ ต้องกดปุ่มไหนอะผมอยากคุยกับพวกเขามากมากจะได้รู้ว่าใครใหญ่ ผมต้องทำยังไง คุณก็ต้องช่วยตัวเองแล้วล่ะครับ ผมก็ไม่รู้ อยากให้ผมทำด้วยตัวเองเหรอ ผมทำด้วยตัวเองได้ นี่คุณคิดว่าผมทำด้วยตัวเองไม่ได้เหรอ ผมจะทำด้วยตัวเอง ผมจะทำให้ดู <laughs> ผมทำได้ ผมทำด้วยตัวเองได้ เขาถึงกับปลื้มเลย น้ำตาจะไหล แล้วนั่นเขาเดินวนไปวนมากับที่อยู่ทำไมนั่น มาคุยกับผมหน่อยสิครับ ดูสิ เขากำลังออกกำลังกาย เดินไปเดินมา เพื่อนรักทักด้วยลูกปืน หลับสนิทเลย นี่แหละมิติใหม่แห่งการนอน เขาไปดีแล้วล่ะ ไม่งั้นเขาคงกลับ ผมคุยกับพวกเขาได้แล้ว ได้แค่ไม่กี่คำหลับซะละ เอาละครับสำหรับ Halo สี่ ผมอยากจะพูดว่าเอฟเฟกต์อลังการงานสร้าง การควบคุมที่ดี มีผู้หญิงสวยๆที่เราไม่สามารถลวนลามเธอได้ และเธอก็ไม่สนใจ เอาแต่ตีหน้าเศร้าเล่าความหลังมันทำให้เราเสียใจมาก และสำหรับคะแนนที่ผมจะให้นั้นมีสองแบบ แบบแรก แปลว่าดี และถ้าทำแบบนี้ แสดงว่าแย่ นี่คือคะแนนที่ผมให้ เอาไปคิดเองเถอะ ปวดหัว คุณต้องหลงรัก เออแดกเกมเมอร์กับโคแนนโอไบรอัน ขอบคุณที่กั้นใจดูนะครับ ไปละ บาย